ท่านพระอาจารย์ <laughs> เพิ่นบอกว่าให้ตัดออกแน่สนาว่า มันติทับอันนี้ครับสาราธรรมสังเวช ยองมัน โอ้ย
เอาหลังอยู่ไปเด้อ
ฮะ มันสิเดียดได้ดิ ไม่สิเดียดเจ้าเด้ระวังเด้ งากันเรื่องมันขัดเดี๋ยวมันเดียด ระวังระวัง เพียไม่สิมาเพีย ไม่สิเดียดกับหลังกับพี่ได้นี่ อ่ะงามันสีกด้านบนครับนะ
เอาจังไงล่ะ
เนี่ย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 เห็นบ่งามันขำมันสิดีดกับหลังนี่ แต่ว่ามันดีดบ่แห้งดอกเพราะว่าข้างบนนั่นมันหัก มันหักออกจากกันแล้วมันบ่มีแรงจันมาได้ดอก เออแต่ว่างานนั้นครับมันขาดมันกับบ่หล่นลงมาพี่เลยเพราะมันมีงานอีกคำอยู่ เออ จริงๆ
กูย่านเพื่อนนะ
เจ้าไปอยู่ฝั่งด้านในพุ่น หันด่าเขาหาต้นไม้เหมือนกันเด้อ แล้วก็หันไปไปเลยไปทั้งพี่
เอาสิล่ะมึง
มาสัน
โย่โย่สิล่ะ
มามาเดี๋ยวผมตัดเอง อ๋อ ไม่นี่ไม่ได้เสียกรรมมาพี่เด้อไม่ได้เสียกับพี่แต่วันไปไม่แห้งดอกวันที่ไปค่อยๆนิ่มๆดอก จะมาบาดหนานี่เว้ยตอนแรกอ่ะ ไม่ใช่กำลังอยู่ห่าง ถอยหลังหน่อย ถอยเรือไม่เลย เอาอยู่เอาอยู่ตรงนี้ พวกแผ่นก็ไม่ร่มมา
เนี่ย เฮ้ย
เอา
บ่ได้เบิ่งงาใหม่เลยแล้ว
บ่แพ่นกล้องไปน้ำงาใหม่สิเว้ยนี่แม่อยู่ที่แม่ <laughs> ลงเรียบร้อยแล้วครับ เออครับคันไม้ลักษณะนี้ตาต้องระวังครับมันที่มีเสียวครับอืม เพราะขาดคันนี้บ่ถือว่าจะไปทางไหนนะ เดี๋ยวเปลี่ยนมือเลยก่อนพี่น้องเปลี่ยนมือเลยครับ โอ้ เอ๊ะเอาตานะ ลมแล้วนี่นะนะ